นักเรียนครับทีนี้ก่อนที่จะมาทำการเสียบเครื่องมือวิเคราะห์เราทำครั้งแรกเนี่ยครูต้องมาทำการวัดก่อนครับนักเรียน วัดเพื่อความแน่ใจนะครับจะใช้มิเตอร์นี่แหละนะครับตัวนี้ใช้มัลติมิเตอร์ส่วน scope เอามาไว้ให้นักเรียนเห็นสัญญาณครับสัญญาณสื่อสารเนี่ยมันวัดไม่ได้ มันออกมาแค่ สองถึงสาม โวลต์แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันออกมาจริงหรือเปล่าเพราะนั้น scope จะเป็นตัวถอดให้ดูค่อยว่ากันครับ อ่าตอนแรกเราที่บอกว่า ปลั๊กที่สิบหกกับปลั๊กที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจะต้องเป็นสี่ต้องเป็น ground ครับ ส่วนสิบหกเนี่ยต้องเป็นไฟบวกก็จิ้มวัดเลยครับ เห็นไหมฮะ จะมีไฟสิบสองโวลต์มาเลยเห็นไหมครับ ต้องมาครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์ยังไม่อะไรเลยเห็นไหมฮะต่อไปสัญญาณ CAN ครับ สัญญาณ CAN เนี่ยครูจะวัดให้เราดูยังไงมันเป็นสัญญาณสื่อสารครับก็ไม่ได้ใช้มิเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์ออกไป ใช้ scope ครับนักเรียน ตัว scope เนี่ยข้างหนึ่งก็ลง ground ไว้แล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งครูก็เอามาไว้จับสัญญาณนี่ตรงนี้เอาไว้แทงนะครับ ก็ดูสัญญาณ CAN เลยครับก็เราที่มาที่เดี๋ยวดูตัว scope นะครับเดี๋ยวครูจะแทง ครับ สัญญาณ CAN มี CAN high หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเป็น CAN high แทงวัดสัญญาณเลยครับปุ๊บมายัง แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ กล่อง อี ซี ยู ปล่อยสัญญาณสื่อสารมาหรือยังถ้ามันไม่ปล่อยยังไงก็เข้าเครื่องสแกนไม่ได้ครับต้องปล่อยออกมาครับ ปุ๊บเห็นไหมฮะ สัญญาณสื่อสารนี่ครับเดี๋ยวหยุดดู นี่คือ CAN high ครับ หยุดไม่ทันนี่มาแล้ว นี่เห็นไหมฮะ แล้วครูก็จะขยายให้ดูนี่คือสัญญาณ CAN high ครับ มันมาในรูปแบบสัญญาณซึ่ง นะครับ ตัวรูปแบบสัญญาณนั้นเราไม่สามารถที่จะถอดรหัสมันได้เพราะว่าเราไม่มีชุดถอดรหัสครับนักเรียน ถ้านักเรียนมีชุดที่นักเรียนถอดรหัสได้เนี่ยนักเรียนก็จะสามารถถอดรหัสมันได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เพียงแค่มองว่าสัญญาณมันปล่อยออกมาด้วยออสซิโลสโคปเท่านั้นนะครับ วิศวกรรมการสื่อสารก็ต้องเรียนอีกศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเลยแหละแต่ในฐานะเราเป็นช่างยนต์ไม่ต้องไปจำเป็นต้องถอดรหัสมันเดี๋ยวเครื่องมือวิเคราะห์มันจะถอดให้ครับแต่ตอนนี้สัญญาณ CAN ออกมาจากปลั๊กก็โอเคครับเห็นไหมฮะ ต่อไปอ่ะเป็น auto ว่าจะได้เห็นทีๆมันจะวิ่งมาปิ๊บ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 อันนี้เป็น pin ที่หก CAN high แรงเคลื่อนมันจะสังเกตอยู่ที่ นะครับมันเกินสองโวลต์ขึ้นไปไปจนถึงสี่โวลต์ดูเนี่ยฮะ แต่ทีนี้มามาเป็น CAN low ปั๊บ pin หมายเลขสิบสี่ครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามและสิบสี่พอเป็น CAN low ปุ๊บเป็นยังไงปั๊บเห็นไหมฮะ สัญญาณจะชี้กลับล่างแรงเคลื่อนมันจะต่ำลงไม่ถึงสองโวลต์นี่คือสัญญาณ CAN low ครับ ครูจะขยายให้ดูครับนี่ low สัญญาณ CAN low ก็เหมือนกับสัญญาณ CAN high นะครับออกมา มันเป็นสัญญาณสื่อสารครับ จับอ่ะจับได้แล้วปุ๊บนี่เห็นไหมครับนี่คือ can low can high can low ออกมาสัญญาณสื่อสารพร้อมครับนักเรียน แค่นี้ก็ถือว่าเราวายสายครบแล้วอ่ะปิด scope ไป ต่อไปเป็นขั้วหนึ่งซึ่งที่ครูบอกว่าเป็นขั้ว ที ซี ครับนักเรียน ขั้ว ที ซี เอาไว้ทำไมสำหรับ Toyota หนึ่งเอาไว้เรียนรู้เวลาเปลี่ยนกล่อง มันมีวิธีการจำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนู่นเนี่ยเวลาให้มันเรียนรู้ระบบนะครับของ Toyota แต่อีกตัวหนึ่งมันเอาไว้ เช็คเลยว่า รหัสวิเคราะห์ไฟ engine มันจะกระพริบเป็นแบบ manual ให้เราอ่านโค้ดครับเดี๋ยวครูปิดสวิตช์ก่อนนะครับครูก็จำ ที ซี คือหมายเลขสิบสาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครูจำสิบสามจำให้ดีนะฮะจำผิดชีวิตเปลี่ยนเอาไฟไปป้อนห้ามไปยุ่งกับสิบหกเด็ดขาด สิบสามกับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่ครับสองอันปั๊บถ้านักเรียนวายสายถูกต้องวายหลอด engine ถูกต้องมันจะต้องกระพริบครับ กระพริบเพื่อบอกรหัสว่าปกติหรือไม่ปกติครูเปิดสวิตช์แล้วนะครับเราสังเกตหลอด engine ขึ้นนะครับปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งครับ ปึ๊บ รหัสมาไม่มาแล้วครับเนี่ยกระพริบแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่ปกติแล้วครับเนี่ยนะครับ นั่งนับรหัสกันตาเหลือกเพราะเราวายสายใหม่ไม่รู้โค้ดอะไรเป็นอะไรมันฝังมันยังลบไม่ได้ครับนักเรียนถอดขั้วออกมันลบไม่ได้นะนักเรียน เห็นไหมฮะนี่นี่ ไล่ถอดรหัสเอาเองซึ่งทางของโตโยต้านั้นเขาก็มีรหัสการช็อตขั้วให้นักเรียนนับอยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวครูจะเอาเครื่องมือวิเคราะห์เข้าไป แล้วเข้าไปตรวจสอบว่ามันเป็นยังไงเพราะตอนนี้เครื่องมันก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะนั้นเครื่องมือวิเคราะห์วิชาอีกวิชาหนึ่งที่นักเรียนต้องเรียนคือวิชาเครื่องมือวิเคราะห์ครับ เห็นไหมฮะ วายสายเสร็จก็ไม่ใช่จะจบในการซ่อมรถทั้งคันนั้นซ่อมรถทั้งคันเนี่ยมันประกอบไปด้วยห้าวิชาหลักที่เรียนกับครูไป นะครับเดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนนะครับ